ของถึงแล้วนะครับ แต่มันดูเบาผิดปกติ นี่นะครับ นี่ นี่นะครับ มันดูเบาผิดปกติ ยอดมีตามนี้นะครับ ซี โอ ดี นะครับ หกพันแปดร้อยห้าสิบหก บาทนะครับ ตามนี้เลย เดี๋ยวมาดูนะครับว่าข้างในอะไรผมว่ามันเบาผิดปกติ เลยถ่ายวิดีโอเก็บไว้ก่อน โอเค กล่องเป็นข้างในนี้นะครับ คาดว่าน่าจะโดนหลอกแน่ๆครับ ดูแล้ว มันเบาเหลือเกิน เดี๋ยวพ่อทำของแป๊บนึงพวงไปดูก่อน ให้ตาล้างตูดแป๊บนึง
เอาเร็วดิ ทำอะไรนะ อ๋อคัน เอาถอดเร็ว ถอดดีๆดิก็ล้ม เหยียบสิเหยียบสิ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไปพ่อบอกอาบน้ำก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า ยายเปลี่ยนให้เอาไหม ยายเปลี่ยนให้เอาไหมอ่ะ
เปลี่ยนเองก่อนภูมิให้ยายเปลี่ยนให้ก่อน
มามาถอดเร็ว
ดาบเร็ว
เออเดี๋ยวให้พ่อทำให้ เอาว่ะ เฮ้ยถอดกันดิ
นั่น ไม่ใช่ละเชื่อ ไม่ใช่แล้วครับ
ถอดดิ
อันนี้ผมส่ง
ถอดก่อน อ้าว เอาเปลี่ยนเปลี่ยนอ่ะ เอาตามใจอ่ะ เหรอ จริงเหรอ อ้าวแกก็เปลี่ยนไปเรื่อย